คุณผู้ชมอยู่ในช่วงเวลาข่าวเย็นกับ NBT ทั่วไทยค่ะ ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยกันบ้างค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจค่ะ บอกว่ามีเด็กนักเรียนหญิง 2 คนมาแลกเงินที่ร้านห้างทอง 5,000 บาท ขณะนั้นเนี่ยร้านกำลังยุ่งติดลูกค้าอยู่ จึงให้เงินไปเกิน 30,000 กว่าบาทค่ะ แต่วันถัดมาเนี่ยน้องนำเงินมาคืนให้ร้านทอง ร้านจึงมอบรางวัลเป็นกำลังใจให้น้องทำความดีต่อไปค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านเพชรทองเยาวราช หน้าบขส.สระบุรี ถนนสุดบรรทัด ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีค่ะ เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยเจ้าของร้านทองนะคะ บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะ มีเด็กนักเรียนหญิง 2 คนเข้ามาที่ร้าน เพื่อที่จะขอแลกเงินแบงค์ร้อยจำนวน 5,000 บาท แต่ตอนนั้นเนี่ยทางร้านกำลังยุ่งๆ ก็เลยให้เงินเกินไปถึง 32,000 บาท โดยที่ทางร้านเองก็ไม่รู้ค่ะ พอวันรุ่งขึ้นค่ะแม่ของเด็กก็พาลูกมาที่ร้าน พร้อมกับนำเงินที่เกินมาคืนให้ ซึ่งทางร้านก็มอบเงินเป็นสินน้ำใจให้กับเด็กทั้งสองคนจำนวน 1,000 บาทค่ะ ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
แล้วมาขอแบงค์ร้อย แลกแบงค์ร้อย
อืม
แล้วปี น้องก็หยิบเงินมาแต่นี้ว่ามันเป็นปึกหมื่นแต่เนี้ยก็คือแบบ คงจะวุ่นวุ่นอ่ะเบอร์ก็คือคิดว่าเป็นปึกพันก็เลยให้ไปแบงค์ร้อยไป30,000คือสามปึก
อืม อืม โอ้ โอ้โห
แล้วก็แบงค์50อ่ะ ไปสองปึกละพันอ่ะสองปึกก็เป็นห้าก็คือคิดว่า5,000 นี่เราก็ลืมไปแล้วอ่ะไม่คิดว่า
อ่า อ่า
เราให้เกินหรอกพอน้องมาบอกเออใช่
อ่า
ว่าแบงค์ปึกนั้นอ่ะคือแบงค์ร้อยอ่ะ100
อืม
ใบก็ต้อง 10,000
มือหนึ่งอ่า
แต่เนี้ยแม่ก็พามาไงว่าเกิน ว่าให้ไปผิด
อืม
จากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย พบกับน้องใบเฟิร์นหนึ่งในเด็กนักเรียนที่ไปแลกเงินค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องบีมไม่เจอนะคะ เพราะว่าลาเรียนทั้งคู่เรียนอยู่ชั้นม.6 อายุ 18 ปีค่ะ น้องใบเฟิร์นบอกว่าเงินที่นำไปแลกเนี่ยก็คือเงินเก็บของห้อง แล้วก็กำลังจะเรียนจบ จึงต้องเอาเงินเก็บเนี่ยมาคืนเพื่อนๆ แต่เป็นเพราะแบงค์พันเนี่ยหลายใบ จึงไปแลกเป็นแบงค์ร้อยที่ร้านทอง จากนั้นน้องบีมที่เป็นเหรัญญิกได้กลับมานับเงินที่บ้าน ก็พบว่าเงินเนี่ยเกินมา และในวันรุ่งขึ้นก็นำไปคืนร้านทองทันทีค่ะ ไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
พวกหนูบอกว่าแบบแลก5,000ค่ะ แต่ว่าเหมือนร้านทองเขานับผิดมาค่ะ แล้วเพื่อนที่เป็นเหรัญญิกก็เลยแบบว่า ตอนแรกพวกหนูก็นับกันไป แล้วพอเพื่อนที่เป็นเหรัญญิกกลับไปแล้วก็ไปนับอีกทีแล้วรู้ว่ามันเกินก็เลยทักมาบอกหนูค่ะ แล้วแม่เพื่อนที่เป็นเหรัญญิกก็เลยพาไปคืนเขาค่ะ ร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ร้านก็ขอบ
เราก็ให้ตอบแทนไหมให้สินน้ำใจเราก็
ให้1,000ค่ะ